เริ่มมาก็กรี๊ดเลยโอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับในคลิปนี้เราก็อยู่กับปูโอนิคะซันยามาโอกะนั่นเองกับ perk ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใน patch นี้นั่นคือความหวังอันแตกสลายคือตอนแรกผมนึกว่า perk เนี่ยเป็น perk ของเจ้าตัว The Dead อะแต่ดันเป็น perk ฟรีเฉยเลยก็ดีมากๆโดย perk นี้ก็จะเป็น perk ที่ดีมากถ้าเกิดเรามา combo กับ perk โทเทมหวนกับ perk ของเล่นอะ โดยสาม perk นี้มัน combo กันตรงที่ถ้าเกิดเราแขวนคนได้อะ perk คำสาปของเล่น จะทำการเสกโทเทมไฟของเซอร์คนนั้นขึ้นมาแล้วเซอร์คนนั้นก็จะติดสถานะไม่รู้ตัวจนกว่าโทเทมไฟของเขาจะดับอะ ก็นั่นแหละก็เป็นการบีบให้เขาต้องไปถอนโทเทมถ้าเกิดไม่อยากโดนผีแบบดึงหลังคมอะไรอย่างงี้ ก็นั่นแหละถ้าเกิดเขาถอนโทเทมไปแล้วก็ถึงตา perk โทเทมหวนที่ถ้าได้เสกปุ๊บนี่คือแบบเซอร์ปวดหัวมากแน่นอนคือแค่อันเดียวก็ปั่นไฟช้าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะแต่ perk คู่นี้มันมีจุดอ่อนตรงที่ถ้าเกิดเซอร์เอาโทเทมพรมาคือจบเลยถ้าเกิดเขาเสกทับโทเทมไฟเราคือจบอะคือก็เสกโทเทมหวนไม่ได้คือก็กากที่หายเลย perk ใหม่ก็จะมาแก้จุดอ่อนจุดนี้เนาะคือ perk เนี่ยถ้าเกิดเราทำการกระทืบโทเทมพรนะโทเทมนั้นจะพังทันทีเลยนะ แล้วก็จะทำการเผยออร่าเซอร์ทุกคนที่อยู่ในรัศมีของโทเทมพรนั้นนะเป็นเวลาแปดวินะโอเคแล้วก็ perk สุดท้ายจะเป็น โทเทมไฟ rune ที่มาถ่วงเกม แล้วก็ perk นี้ก็จะมาเป็นการบีบให้เซอร์ต้องถอนไฟครบห้าอันด้วยก็นั่นแหละถ้าเกิดทุกอย่างไปตามแผนโทเทมหวนห้าอันก็จะไม่ใช่เรื่องยากเลยก็อย่างที่รู้กันว่าโทเทมหวนห้าโทเค็นมัน โคตรโหดแค่ไหน โอเคก็ตามนั้นนะเดี๋ยวเราก็ดูในเกมดีกว่า Let's go dude <laughs> ตอนนี้ผมโดนเซอร์ล็อกด่าน อาร์ พี ดี ด้วยอะ <laughs> น่าจะแบบมั่นใจในการจุกตัวเองมากอ่าโทเทมไฟผมอยู่ด้านบนอันนึง มีคนจะเจอไหมบนห้องสมุดอะ นี่ไง มีคนเกิดตรงฮอตก น่าจะปั่นทางหน้านั่นอีกสองสามคนเลยอะคิดว่านะ นี่ไง กำลังปั่นจะเอ๋นี่คนนึง สวัสดีคุณตำรวจ ลงไหมเรียบร้อยโดนขัง โอเคไม่ขังแล้ววิ่งฉีก น่าจะได้ตีอยู่ ไม่รู้จะมีคนเสกโทเทมพรปะ อารมณ์ไม้ ไม่ล้ม โอเคผมไม่รู้ว่าผมจะหาคนอื่นเจอไหมผมต้องปล่อยนี่ไปก่อนปล่อยเขาไปฮงไปฮิวอะไรกันเลยอะ ไม่ไม่ปล่อยละอยู่ดีก็เดินไปเจออย่างนี้ จริงๆไม่ควรทำนะ ฉีกไปละอยู่ข้างหน้านี่ เอาหลอกไฟมา เอาตายอยาก ไม่ทัน โอเคตอนนี้ผมแบบค่อนข้างแบบเม้มปากเลยแล้วมาเจออะไรก็ไม่รู้อะด่านเนี้ย อือหือแล้วแบบ perk มาด้วยผมว่ามาเล่นแบบคอนเทนต์แน่นอนอะดูทรง ไหนนะข้างล่างแต่ทางออกคนไหนวะเนี่ย หลงทางเสียเวลาหลงติดยาเสียนะคุณ อ้าวไปดิ โอเค มีคนอยู่ข้างล่างเห็นรอย รู้คิดไปเองไหม โอเคเปิด skill ไล่แล้วมา หาใครไม่เจอละ ไอ้ยนี่มีคนเซียนปะ คนเซียนแห่งบ้านของงี้อะไรอย่างงี้ โอ้โหแม่งเลย โค้งแบบ เยอะไป เฮ้ยมีคนอยู่ข้างหลังนี้ น่ากำลังจะไป อาตาเอ๋ตัวเองน่าจะไปช่วยนี่ไงเห็น คนที่พร้อมก็อย่าไปไล่อะไล่คนที่พร้อมดีกว่า เช่นคนนี้ โอเค โอ้โหมีคนฝืนปั่นเครื่องฮอตก สุดยอดมากๆโอเคแขวนมาโทเทม ของเล่นอันที่สองมาเรียบร้อย โอเคผมปล่อยคนนั้นไปเลยฮะให้เขาไปแจกเลือดต่อไปถ้าเกิดเขามีฮิวตัวเองก็ น่าจะฮิวนานหน่อย ผมว่า เออคุณตำรวจอะน่าจะเป็นคนที่ล็อก ล็อกด่านมาเพราะว่าเอา perk มามาเดินติดคืออะไรวะเนี่ย สวัสดีลอรี่อยู่นี่ อยากจู้บ้างอะไรอย่างงี้ <laughs> ไอ้พวกนี้ไม่ได้มาด้วยกันนะ เป็นผมด่าแรงอะพับมาเสียหน้าเฉยเลย <laughs> โดนด่าแรงแน่ แล้วหลอกไฟมาจะโดดจุกเด็ก ไม่ทันหรอกเพื่อน หน้าดีหน้าตาอะไรไงใครจะไม่รู้ก็แปลกแล้วโอเคโทเทมไฟอันที่สามกำลังมา ไม่มีใครเสกบูนจริงนะเนี่ยตอนนี้ ผมคิดว่าน่าจะมาเล่นคอนเทนต์แบบม้าอย่างเดียว น่าจะปั่นเครื่องไกลรีบดิ่งไปแล้ว เช่นเครื่องข้างหน้าเนี่ย เฮ้ยช่วยกันอยู่เดี๋ยวก็ไม่ช่วยแล้วเนี่ยเฮ้ยมีคนปั่นอยู่ตรงนี้ ไอ้เพื่อน น่าจะทุบใส่นะเมื่อกี้โอ้โหแล้วมันโค้งยากชิบเป่งเลยโอเคช่างมันนะเราโค้งเท่าที่โค้งได้อะไรกันเอาที่ถนัดก่อนเช่นตรงนี้ สวัสดีแล้วดิ โอ้โหได้หลบ skill ผมด้วย โอเคปล่อยมา ปั่นต่อไหมนี่ไงสวัสดีเม็ก รถชน <laughs> รถชนมาก่อน อ่าเจอ ลงไม้ไหมให้ไม้เลย โอเคสวยตามสบายอะ <laughs> อยากส่องไฟผมกลับไปหาเม็กดีกว่า เดี๋ยวเลยพี่ห้อง อย่านะอย่าวับลมมานะเจ๊เออโอเค โอ้โห ปั่นไฟห่วยเฮ้ยมีคนเสกบูแล้ว ตรงไหนนะ โอเคเจอแล้วฮะเป็นโอ้โหตุ๊กแกก็ร้องเป็นเครื่องไม่ใช่เครื่องดิเป็นโทเทมข้างบนเนี่ยนี่ไงจริงด้วย <laughs> พังมา เอาเจ๊เอ๋ เรียบร้อยเห็นคนไหมเห็นคนอยู่ใกล้ไหม โอ้โหไม่เห็นเลยอะ น่าจะเสกแล้วก็หายไปเลยคิดว่านะ โอเคอย่างที่ว่าอย่างที่บอกอะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งรีบแบบ อ่านั่นไงอย่าเพิ่งรีบเสกอะครบห้าก่อน ครบห้าโทเค็นก่อนสวัสดีเม็กคนนี้ ทางมันบีบนะเพื่อนมันจะยากกันหน่อย มาตอนนี้ผมไม่ไหลอะ เอาจริงผมก็ไม่ไหลสักเกมแหละ ไม่ได้ยินเสียงอยู่ใกล้ มาคนนี้เขาถอนโทเทมไปแล้วแทงหลังไม่มีละ นี่ไงอยู่ตัวเองอยู่มันๆเลยแหละ เอ้าว่ะคนนี้ จริงๆผมควรเก็บเลือดได้ใกล้นะเชิงมันอะ โอเคมีคนช่วยแล้ว ตอนนี้ก็รอเขาแบบ รอถอนโทเทมกันอย่างเดียวในห้องนี้หมาเพื่อนโค้งมา เดี๋ยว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 ตีโค้งมาก่อนอะ ในห้องข้างเนี่ย ไปแล้วปะ โอเคไปบนอยู่ รอไฟมา โอ้แม่งเอ้ย ตัวละครมันหักไปหาไม้เฉยเลย มาเพื่อนโดนบีบนะ ต้องเราลายไม้แล้วฮะตอนนี้ เฮ้ยมีคนเสกโทเทมไหนวะเนี่ยเท้าข้างบนปะ น่าจะ โอเค ต้องมาจำดีๆแล้วแบบ ใครถอนใครเสกอะไรตรงไหนเมื่อกี้ได้ยินเสียงคนเสกโทเทมด้วยฮะ หน้าชั้นบนไม่ใช่ ตรงไหนนะต้องแบบตามฟังเสียงให้ดีเลยอะ โอเค อ่าได้ไงโทเทมบนหัวหนึ่งสอง สามสี่ อีกอันเดียวอะ ต้องหาคนที่เสกบูนให้ได้ตรงไหนก็ไม่รู้ขอเดินตามเสียงก่อนนะถ้าเกิดเราเจออีกอันนี้คือสบายแล้วอะเอ้าไปตายเฉย <laughs> อะไรวะเนี่ยนี่ไงได้ยินเสียง เรียบร้อยเจอแล้วมาในสุดก็ได้คอมโบสักที โอเคพังมาเห็นคนอยู่ใกล้ๆปะ โอ้โหไม่เจอเลยเสกมาอันนี้หนึ่งเอ้ยมีคนบนหัวคนนึงสวย โอเคทางขึ้นอยู่ทางนี้ชิบหายแล้วมันต้องรีบเสกแหละ คือผมต้องรีบปิดปากแหละไม่งั้นชิบหายจริงๆนะ ต้องเดินตามเสกทีละอันเลยฮะห้าอันนี้มันยากก็เรื่องเหมือนกันนะ สวัสดีคุณตำรวจ ต้องไล่ที่ดีแหละใครไหนบ้าง โอเค ได้อันเดียวอยู่อะใจเย็นมันค่อนข้างยากกันหน่อย เฮ้ยเพื่อน เอ้ยอยู่บนข้างบนเหรอคนนี้เปิร์กมา เขาเล่นข้างบนอยู่ละ โอเคไม่เป็นไร ผมรีบเสกผมรีบไปดีกว่า โอเคตามนั้น อันที่สอง รีบเสกรีบไปด่วนๆนะ จะยากกันหน่อยมีคนปั่นตรงนี้ นี่ไง มาจริงๆเราควรแบบเปิดอันติไล่อะนะ ไม่มาเลยเพื่อนแถวนั้นอะยากกันหน่อย โอเค ผมจะไม่แขวนนะผมเอาอันติคือแบบไล่ ไล่เสกโทเทมหวนก่อน มา รีบเสกรีบไปด่วนนะอย่าเพิ่งถ้าโดนถอนนี่ผมร้องไห้จริงอะ quest ที่เราทำมานี่คือแบบศูนย์เปล่าเลยอะ ไปไปอันนี้ อันที่ สี่โอ้โหโดนถอน โอ้โหอย่างเซ็งเลยไอคนนี้ โอเคช่างมัน ไอคนนี้คือแบบมันน่าตีมือมากอะ โอเคถ้ามันไม่เป็นไรถือว่าได้รีวิว perk แล้วกันนะ <laughs> มาเพื่อนผมรู้ว่าเป็นใครเป็นคนตำรวจนะ ผมจะแบบเจอรอบหน้าตีหน้ายับเลย โคตรยังโกรธอะ คนที่ตายแล้วถ้าจำไม่ผิด มาแต่แค่นี้เขาก็เดินเกมมันยากกันนะไม่ต้องถึงขั้นครบห้าหรอก แค่นั้นก็สุดยอดละโอเคอันที่สี่ปลอบใจตัวเองแล้วกัน <laughs> อันที่สี่รู้สึกเหมือนจะเปิดประตูอะไรยากหมดอะ นี่ไง ว่านะพวกเนี้ยคือไม่ปั่นไปละไล่ถอนเทมเดียว คือแบบเหมือนไม่มีจะทำแล้วอะเอาจริงๆโอเคผมไล่เขาให้สุดเลย ถือว่าได้เอามารีวิวให้ดูแล้วกันนะว่า perk ทำลายโทเทมบูดีไงไอ้บอกจริงป่ะไม่เขาไม่ปั่นไฟกันละสองคนเนี้ยไล่ถอนให้หมดเลยฮะคือแบบเหมือนมันโกรธแหละเหมือนหมั่นไส้ไม่ให้คอนเทนต์อะไรอย่างงี้ <laughs> เอาไหมขอตี เรียบร้อย อันไหนไม่ให้หรอก อยู่ข้างล่างคนนึง มาเพื่อนไปไหน ขอวิ่งยาวเลยนะคนนี้
Five minutes later.
ล้มไม้อะโดนขังนะ ไอ้จีวะเชิงหนาชิบหายเลยคนนี้ ไม่แผ่นหนึ่ง โอเค ตามนานมาก แต่เครื่องกว่าจะติดคือนานมากเลยนะคือผมไล่คนนี้แบบหืมประมาณสามทีเลยมั้งเนี่ย โอ้โหแล้วไม่มีฮุกอ๋อมีฮุกตรงนี้อันนึงจะทันไปเนี่ยไกลเกิน คือฮุกด่านกับพวกอาคารเนี่ยมันมันค่อนข้างมันตีเนี่ยมันตีเยอะมากอะ คือหาก็หาไปเจอหายากมากนี่ป่ะเห็นก่อนเรื่องได้ป่ะ คือไอคนที่คือแบบไม่ นี่ไง คือไม่ปั่นไฟอะวิ่งไล่ถอดเทพอย่างเดียวคือสุดจัดมากอยู่นี่เพื่อน เราอยู่นี่มองทางไหน โอเค จบทันทีนะตานี้ ถือว่าได้รีวิวแล้วกัน ไอ้ perk ที่เราออกมาเนี่ย คนนี้ล็อกด่านแน่คนตำรวจคนเนี้ย คือเอามาเล่นไม้อย่างเดียว โอเคตานี้ถือว่าได้ใช้ให้ดูแล้วกันนะคือมันเอามาแก้ทางพวกเสกบูนทับ perk ของเล่นเราอะเราก็แค่กระทืบมันจบๆไป โอเคแต่ตอนนี้นานมากอะก็ จีจีผม โอ้โหรอบนี้เป็นด่านฟาร์ม ดีอยู่ฮะไม่โดนล็อกมาแต่ด่าข้าวโพดด้วยเนี่ยน่าจะข้าวโพดตีหน้าแบบรัวๆเลยตอนเนี้ยแล้วโทเทมผมอยู่ไหนวะเนี่ยเอ๊ะหันซ้ายหันขวาไม่เห็นเว้ย ไหนวะ เอ้าโทเทมผมหายอ๋ออยู่บนรถเครนบึ้มแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างงี้ก็บึ้มไปเกิดตรงเซอร์เกิดอย่างนั้นน่ะเอ๊ะใครงะเห็นตัวละครผู้หญิง อ้าวเดี๋ยวต้องเมค ผมว่าโทเทมนั้นไม่เกินสองนาทีเดี๋ยวก็บึ้มอะ ไม่น่าได้แบบ ไม่น่าถ่วงเกมไปดี ปั่นต่อปะตรงนี้ อ่าไม่อยู่ โอเคอย่างน้อยเซอร์ก็ไม่เจอเจอคนปั่นนะ โอ้ยเป็น W ด้วยมา มีไม้ไหมข้างหน้าเป็นตัวเขาโยกกันนะตัวเขาแหลกปะหรือผมคิดไปเองน่าจะคิดไปเองแหละ โอเคผมตามวันนี้ดูดเลือดก่อนสักหยดสองหยดก็ไปไล่คนอื่นต่ออ่ะ อ่านี่ไง มาละ ดูดไหม ไอ้เจ๋ เรียบร้อยไปละอะไรละ ก็หาคนต่อแล้วกันเฮ้ยเสกบูน ไปไหนวะเนี่ย นึกว่าเสกทับไม่ใช่ เฮ้ยพอดี โอ้โหกระโบงมันฟาดก้นไปนะเมื่อกี้ไม่โดนเฉย มาเพื่อนข้าวโพดตีหน้าปับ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  มองไปไกลโอเค ไหลต่อได้ปะโอเคไม่ไหลละรีบรีบ รีบเน้นเลยนะ เน้น perk ก่อนเดี๋ยวชิบหายเอา ผมไม่รู้ว่าโอ้โหหิวกันไวไวไม่รู้ว่าเขาจะเสกไปตรงไหนอะ แล้วหิวโคตรไวเลยเห็นปะเมื่อกี้แบบหายเจ็บพร้อมกันสองคนสุดจัดมาก อ่านั่นไงโทเทมมาเฮ้ยโทเทมไฟเราไปแล้วบ๊ายบายอย่างไวเลย อาจจะเอ๋ ผมต้องหาบูนที่เขาเสกไว้อะ ไหนไม่รู้คิดว่าไม่น่าใช่โซนนี้เฮ้ยใครปั่นแงะเห็นรอย เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วโอเคพังมา เรียบร้อยโทเทมแตกไปแล้วหนึ่งอ่ะนี่ไงเจอหนึ่งหนึ่งคนเท่านั้นแหละแค่หนึ่งละ จัดวันใช่ไหม โอเคตีแล้วก็เล่นอื่นต่อเหมือนเดิมอะ อย่างน้อยตานี้ก็ได้รีวิวแล้ววะ คือมันมีอีกตาหนึ่งก่อนหน้าเนี้ยใช่ผมเสกห้าโทเทมก็จริงอะแต่ไม่ได้รีวิวไอ้ perk เลยอะ perk อะไรนะ โอเคคนนี้ปล่อยอะ ให้อื่นดีกว่า ไม่ได้รีวิว perk รูปมือ perk ที่ว่าทำลายบูนแล้วโทเทมแตกด้วยอะเฮ้ยเห็นรอยกำลังไปช่วย ตีโค้งมา โค้งมา โค้งเยอะมา โคตรจะโค้งเนี่ยสวัสดีอดัม ไปไหน หืมดีฟคิงป่ะ ดีฟคิงชิบหายเลย แต่ข้างแรกติดแล้ว ถือว่าแบบ ถือว่าไม่ได้เร็วมากนะแต่ก็ถือว่าเร็วอยู่ดีอะโอเคเราเริ่มไปอันที่สองกำลังจะมา เขาจะเสกโทเทมไหมโอเคมีอันนั้นอันนึงแล้วก็ รู้สึกเหมือนอ่านี่ไงกับแบบนี้อีกอันนึง หาคนก่อนเฮ้ยเจอรอยอยู่นี่ อ่าสวัสดีบิว กี้ผมไล่ใครนะจำไม่ได้บิวปะ ที่ผมลงไปน่าจะบิวอะ อีกคนหนึ่งใครนะ โอ้โหไปโดนโดนแป๊กหลอกไฟมา จะไม่ได้เมกนี่น่าจะยังไม่ล้มเหมือนกัน โอเค เราตามไปก่อนนะเพื่อนนะ โอเคปลาขึ้นแล้วฮะไม่น่าทันไม้ หลอกไป โอเคได้เลื่อนมาก่อน ต่อไปผมต้องไปหา น้องเมกให้ได้เมกอยู่ไหนก็ไม่รู้น่าจะเสกบุญอยู่สักที่หนึ่งอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเพลงดังอยู่วะเนี่ยบั๊กอะไรอีกเนี่ย อ่าช่วยกันแล้วใครไม่รู้ช่วย อาตาเอ๋เฮ้ยลอย อื้อหือคนนี้ตายยากหลบโคตรเซียนอ่ะ โดนกลับร้อย <laughs> คนนี้แตะเดินไปนะตำเลยแล้วกันไป โคตรขี้ซ้ำชิบหาย อย่างที่ผมบอกอะถ้าเกิดผมจะเล่นเซตนี้จริงๆอะมันต้องปล่อยเขาถอดไปแหละผมต้องแบบทำตัวแบบเนิบๆเดินหาคนนั้นเดินหาคนนี้อย่างเงี้ย โอเคตามนั้นนะเอ้ยนกปีนตรงนี้ ปั่นแน่ อ้าวโหไม่ใช่ สรุปเป็นบิวใช่ไหมเนี่ยที่เป็นคนแบบ ถอดเทมอะไล่เสกบูนนึกว่าเป็นเมกกันอะ พังว่ะ หนึ่ง อ่า หนึ่ง โอ้โหเสกทับด้วยหนึ่งสอง กาสามโอเค อีกอันหนึ่งตรงนี้ ปะ ไม่ใช่อีกอันหนึ่งข้างหน้านี่ โอเคโทเทมตอนนี้หมดแล้วนะเหลือแค่อันหนึ่งกลางทุ่งอะนี่ไงอันนี้ โอเคทำตัวเนิบๆต่ออะ ยังไม่ทำอะไรกับบิวแล้วกันทรมานก่อนอีกแค่อันเดียวเองอะเพื่อนถอนหน่อย อันสุดท้ายแล้วอะอันสุดท้ายนี่เป็นของอดัมนะ มา ต้องรอเขาถอนแล้วตอนนี้คือแบบติดเล่นมากๆมันสี่เครื่องแล้วฮะ น่าจะพอไหวอยู่ถ้าล็อกได้นี่คือแบบสบายเลยเท่เลยเลท่อเลยอะ มันต้องปล่อยแล้วเนิบๆเลยอะตอนนี้คือเนิบๆให้ได้อะ เรียบร้อยครบห้าแล้ว โอเคแปลงร่างไล่จุดโทเทมก่อนดูชิบหายเอา มา ทันปะเนี่ยโอเคหนึ่งต้องด่วนๆแล้วแบบเกมเร็วเกมเร็วอะ สอง ด่วนๆแล้วตอนนี้ผมลุ้นมาก โดนถอนมันด่าน อาร์ พี ดี ผมชิบหายจริงอะ สาม โอเคด่วนด่วนด่วนเอาอันนี้ก่อนอันนี้มันโล่งอะ โอเคโอเคสุดท้ายละ ไม่ไม่สองอันนับเลขไงวะเนี่ยตื่นเต้นนะโคตรโลกเลยตรงนี้ อย่านะอย่าระเบิดนะ อย่า เท่จังเลยอะมา ตอนนี้เป็นตาของเราแล้ว สนุกแล้วมึง สนุกแล้วมึงตานี้ปั่นไปก็ไม่ขึ้นนะวะ พลังหมด ไอ้หยดสุดท้ายพอดี <laughs> ครบห้าแล้วโคตรอย่างเลท่อมากๆถามว่า meta ใหม่ไหมถ้ามันได้ใช้อะ meta มาก แต่ถ้ามันไม่ได้ใช้นี่คือแบบอย่างเลอะเทอะเลยไม่ตีไม่โดนย่อย่อย่อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ย่อที่หน้ามึงอะโอ้โหแล้วเครื่องนี้แบบ ปั่นได้อย่างเยอะด้วยนะ มาตอนนี้มันก็จะช้าหน่อยอะ ปั่นติดอยู่โคตรโหดจุ่มสองวะน่ะใจเย็นเพื่อนใจเย็นเราขอรวมเลือดก่อนเดี๋ยวมันเจ็บ ย่อๆเดี๋ยวเจ็บมันครบห้าได้เพื่อนรู้ตัวไหมว่าแบบ เล่นยากแค่ไหนอะ เอ๊ะแปลงร่างแล้วมา ไหนเม็กเมื่อกี้ห้าวๆเลยผมตีโค้งชิบหายเลยเนี่ยเฮ้ยนี่ไงเจอเฟลิก พูลิเชอร์ ในตู้ <laughs> จับโดนได้ยังไงวะเนี่ยโอเค ตอนนี้คือเราชิวๆแล้วอะ ถ้าเกิดเราไม่ติดเล่นแบบไล่คนนึงแบบนานเป็นชาติอะไรเงี้ยยังไงก็ชนะทำคงชนะแล้วฮะ ไฟมันจะปั่นยากมากคือถามว่าทำไมผมไม่เอาธานามา combo กับ perk เนี่ยเพราะว่า คือมันต้องเป็นการเป็นการบีบของโทเทมด้วย ถ้าเกิดเราไม่เอาธานามามันจะเหลือแค่โทเทมสุดท้ายอะผมว่าเขาไม่ถอนกันหรอกเอาจริงๆคือก็ต้องมาเล่นกับรูนอะเพื่อเป็นการบีบเขาถอนแหละ พอดีผมหาไม่เจอแล้วข้าวโพดมันตีหน้าอย่างเดียวเลยไอ้ปั่นอยู่ข้างหน้านี่ อ้อมมา สวัสดีเม็กเก่งอะย่อๆอะย่อๆที่หน้า <laughs> โอเคเม็กยอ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 กโอ้ตอนนี้โทเทมหัวเราครบห้าละคือแบบฟินอะถอดก็ถอดไม่ได้อะ ก็ล็อกอยู่งั้นอะ เฮ้ยใครเนี่ย อ่าบิวตายนะเอาจริงๆ เอ้ยมีโดดกลับด้วยเฮ้ยโดด ไม่ใช่โดดกลับแต่เขาวิ่งอ้อม โอเคบิวนี่ตายนะเขาแตะเครื่องไปด้วยอะเอามาซ้ำเลยแล้วกัน <laughs> ผมไม่ยืนแล้วพอตุ๊กแกร้องอ้าวออกเฉยเลย ดีไหมตุ๊กแกตุ๊กแกผม ไม่ตายอะไล่เกก็ไม่ไปอะคือผมพยายามทุกทางแล้วอะทั้งแบบ เอาลูกเหม็นวางไว้ใต้หลังคาแบบไม่รู้กี่ร้อยอันแล้วจนผมจะเหม็นตายครับดีแทนตุ๊กแกเนี่ย มีตรงนี้ปั่นต่อปะ เอาตาเอ๋ แตะเครื่องไปนะ ห้าวฮะ ห้าว ฮะบดีดำ รอส่งไฟป่ะอะไรอย่างงี้ ไปก่อนโอเค ไล่ดำมาดีกว่า แล้วหลอกไฟมา นี่ลงไปเลยใครวนกัน ไอ้เหี้ยปล่อยตายแล้วคนนั้น เมื่อกี้ยังย่อๆเลยอยู่ดีปล่อยตายเฉย โอ้โหเล่นหน่อยล่ะ จะไม่หนุกเลย โอเคดูเลือดมา แค่หยดเดียว หยดเดียวอ่าเห็นไหม โอเคเฟลิกต้องช่วยนะไม่งั้นเพื่อนตายนะเพื่อนอุตส่าห์ย่อๆจะเล่นกับเรา ทางไหนตีโค้งมา โคตรจะทีบขี่กันมาตอนนี้ เอ้ยส่องไฟอื้อหือ ตรงหน้าต่าง เรียบร้อยเพื่อนเรา โอ้โห ตายยากสำหรับวัดเซาหลิน คือโคตรสุดจัดเลยอะ ไม่ได้ เพื่อน โอเคโอ้โหจะส่องอย่างเดียวเลย โดนย่อส่วนไปละ อยู่นี่ อ่ะเพื่อนเราตีโค้งโหดมาก โอ้โห พึ่งโบแบบแบบคือคนที่ยังเก่งกว่าเม็กอีกนะเป็นร้อยเท่าเลยโอเคไม่โดนละไปล้างหมดละเกียรตามข้าวโพดตีหน้า คือตอนนี้ผมโคตรเมาข้าวโพดเลย คือข้าวโพดเป็นร้อยเลยข้าวโพดเป็นไร่อะไรแม่งเนี่ยเฮ้ยใครงะปั่นตรงนี้ <laughs> มันปั่นไม่ขึ้นใช่ไหมเพื่อนมันเกิดอะไรขึ้น <laughs> เราจะหัวเรายังไงล่ะ วนต่อยเลยนะอ่ะหลอกไฟมา เก็บกันเอ้ยเม็กคนนี้ตายนะ มันไส้คนนี้มากๆอ่ะ เอามาคนนี้ ไม่ยอมวนแบบหน้าต่างด้วย นี่วนเซียนว่าอะไรอย่างงี้ ก็หลอกไฟมา ไม่ตายยากจำได้อยู่ลงไหม เอ้ยไม่โดนได้ไงวะเนี่ยอ๋อตายยากสวน ไอ้ที่มันหลอกโดดคนนี้มันเซียนมากๆอ่ะ โอเคต้องพังแล้วไม้ แปลงอะไรอย่างนี้ยากเนี่ยแมทเทพด้วยฮะ มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ ได้ปะเราถูกไหม เรามั่วชิบหายเลยโดดกลับไปแล้วเนี่ยไอ้ยปะได้อยู่โคตรโหด โอเค ผมไหลต่อได้ปะ เครื่องมันเดินช้างเลยเว้ย <laughs> โคตรยังมันอะ คือเครื่องแทบไม่กระเตื้องเลยนะ ขอไหลหาคนก่อนนะ โอเคผมไหลมารอบนึงแล้วหาไม่เจอ แขวนไม่ก็ได้ไม่ให้จะตายไปแล้วแล้วเกมจะง่ายขึ้นนิดนึง เราตรงไม้ด้วย เอ๋ อ่าโอเคอุ้มเลยไม่น่ามีละ ไม่มีก็บ้าละ หลอดไฟฉายยี่ห้ออะไรวะเนี่ยบอดช้าชิบหายเลย โอเคถ้าเกิดเมื่อกี้เราตัดสินใจล้มไม้นะช่วยได้ไปละ คืออีโก้ไงจะ save ไม้ให้เพื่อนอะไรอย่างงี้ <laughs> สวัสดีเพื่อน เห็นเห็นที่เราไม่เห็นงั้นเลย โอเคเซอร์ติดเล่นกันแล้วตอนเนี้ย แค่เห็นอดัมอยู่ข้างหน้านะ ดูแล้วเราไปดีกว่า เนี่ยวิ่งต้มเตี้ยมอยู่ข้างหน้าเนี่ย ตามรอยมานี่ไง วิ่งเข้ามาข้างหน้าปะ นี่ไงอยู่นี่ อดีดำวิ่งเดินแค่หยดเดียวไม่ได้เนี่ย อ่าอยู่นี่ โอเคอยู่ข้างหลังนี่อยู่เลยเนี่ย ปีนตามมา หน้าต่าง ไม่ตรงไม้ มาเพื่อน เขาเดินสวนอะ หมาเพื่อน <laughs> จบสักทีอะตานี้ ตอนนี้ผมเล่นนานมากนะคือติดให้จัดๆอะ คือมันเป็น perk ที่ combo อย่าลงมันลงลงตัวมากเลย perk ที่ว่าทำลายโทเทมบูแล้วก็มันทำลายโทเทมอะว่า combo กับโทเทมหัวเนี่ยคือสุดจัดมากโอเคแขวนมาคนนี้ ไอ้สวัสดีเฟลิกซ์โดนดึงขา ไม่ยอมไปไหนด้วยคนที่แบบค่อนข้างเป็นคนดีจัดโอเคเกมนี้ค่อนข้าง ยืดเยื้อมากแต่ก็เป็นเกมสนุกดี เอาจริงตามหลักนะถ้าเกิด ไม่มีโทเทมหัวนี่เรียบร้อยโดนห้าเครื่องย่อๆหน้าประตูไปแล้ว <laughs> โคตรกีโมขิงยิบหายเลยโอเคก็เป็นไงบ้างฮะสำหรับ เซต perk โทเทมหวนที่ผมว่าโอเคมากนะ สำหรับการ combo กันอย่างเงี้ยโอเคยังไงก็ ถ้าเกิดชอบไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้นะก็ จีผม